แขกรับเชิญของเรานะคุณนี่โทโมกิครับคุณผู้ชม
เออ เอาละครับ แหม
มาเล่นเพลงสดๆให้เราฟังนะครับที่ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปเจอเขาที่
ครับ ครับพี่
ค่ะ
จตุจักรเขาเปิดหมวกเล่นอย่างนี้แหละแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยเอาเงินที่ว่าเนี่ยที่คนให้เนี่ยเอาไปให้กับใคร
อ่า ไปทำอะไร
นะครับคนคนนี้มาจากญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวเราไปถามเขาเลยดีกว่าขอต้อนรับโทโมกิสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาริกาโต
ครับ สวัสดีครับ
อาริกาโตอะไรคะ
นะฮะ ถามเลยไหมถามเลยไหมนะฮะ
ถามเลยดี กว่า
Now all the money that you've earned
Yep.
from from playing music
Yep.
right at J J Market,
Yep.
all money goes to
Schools, Orphanages Foundation.
schools, orphanages,
Orphanages Foundation. Yeah.
foundations in Thailand นะฮะอ่ะแปลเลยกุ๊บกิ๊บแปลเลย
Thailand in Thailand, yes.
เขาบอกว่าเงินทั้งหมดที่เขาได้เนี่ยเขาเอาไปช่วยโรงเรียนแล้วก็มูลนิธิ
อืม
แล้ว
ทั้งหมด
ของเมืองไทยด้วยอ่ะ
ก็สถานเด็กกำพร้า
เด็กกำพร้า
ค่ะ
อุ้ยดีจัง
นะฮะ
ใช่ในไทยแลนด์ในเมืองไทย
ต้องบอก แน่
ของเมืองไทยด้วย
นะครับ
โอ้ยดูสิเนี่ยคลิป
ใช่
นี่ไม่ได้ไม่ได้
เขา
donate อย่างเดียวด้วยเนาะ
ครับผม
อืม
มีการ
ไปสอนใช่
ไป
ถามไหม
ไหม
สอน
ถามไหมถามไหม
No, not only donate money, but you're also teaching some dance to the children too, right?
Yep.
อ๋อ
What What do you teach? What do you teach?
Um,
แปลเลย
Teach, can you teach Jack how to dance?
sure.
อ๋อสอนเต้น
โอเค สอนเต้นด้วยคือไม่ใช่แค่
อ๋อโอเคโอเค
สอนเต้น
เอาเงินไปบริจาคเขาสอน เต้นให้กับเด็กๆเนี่ย
Okay, do the same as me.
อ่า
โอเค
yeah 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 yeah
One, two, three, four. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head,
หัวไหล
shoulder, knees and
่
And so
toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose.
เข่า อ่า
อ่ะ
Head,
เอ๊ะ
shoulder, knees and toes, knees
อะไร เนี่ย
เขาสอน
and
เขาสอนภาษา
นี่มันเป็น
เพลงไ
อังกฤษ
เพลง เป็นเพลงที่
ง
รู้สึก
เด็กๆเขาจะต้องเรียน
เดี๋ยวรู้สึก รู้สึก
Great
กัน
ว่าเขาจะไปเกาะสีชังมา
job.
เออลืมตา
นะ
ใช่
หน่อยนะลืมตา
ครับไปไปไปบริจาคเงินแล้วก็มีการสอนเด็กเดี๋ยวจะมีภาพ
ใช
เด็ก่ ๆเนี่ยชอบมากเลยเหมือนครูสอน
น่ารักจริง
อืม
พิเศษแล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็อนุญาตนะครับให้เด็กไปสอนนี่นี่ดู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 
เออ เขาเหมือน volunteer เนอะเนี่ย
โอ้ เด็กๆสนุกใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยน่า
เอ
ๆน่ารัก
รักมาก
อ
มาก
นี่
เลย
อย่างนี้ ทีมงานไปเจอที่จตุจักรเนี่ยอาทิตย์นี้จะมีไปไหมฮะจะได้ไปบริจาค
ไม่
So are, are you are you going there this weekend again at Chatuchak Market?
เออไม่ พูดมาจริง
Yeah, I'm going to Saturday or in Sunday.
ลืม ลืม
Yeah.
อ่าวันเสาร์และวัน
อ่า
เสาร์
อาทิตย์
วันเสาร์และ
อาทิตย์
What what
อ๋อ
อาทิตย์
time กี่โมง
จาก
What time?
you walk you walk
Uh,
twelve,
อ๋อ
from twelve to four, around four. Yeah.
เที่ยงถึงสี่โมง
เที่ยงถึง โซ
Section
บ่ายสี่โมง
โซนไหน which section?
eighteen.
โซนสิบแปดโซนสิบแปด
นะใครอยากไปฟังเพลงสดๆ
โซนที่แปดจาก
ไปบริจาคเงิน
แฟนรายการเราไปบริจาคได้เลย
นี่นี่เราเราเพิ่งมีคนหน้าญี่ปุ่นเป๊ะๆเนี่ยออกรายการ M C O T ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็น เอช ดี แล้วก็จะ camera เหมือนพวกช่อง เอ็น เอช เค ไหมเออเนี่ยแล้วก็เลยคิดว่าระบบกล้องเขาดีมากเลยที่ M C O T เพียงแต่ว่าหน้าพิธีกรของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีไงเออมันต้องหน้าแบบนี้
ครับ
น่าใสๆนี่ถามเขาหน่อยดีกว่าว่าตอนที่เขาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำอะไรนะคะ So what did you do when you were in Japan?
เอ อ เนี่ย
I used to work in an Italian restaurant as a chef for two years.
อืม
อ๋อเป็นเชฟ
อืม
โอ้
อาหารอิตาเลียนสองปี
At which city?
In Fukuoka.
เมือง
ฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะ
เออยังไม่เคยไปเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ so why did don't don't you uh, why do you plan on extending your stay
ใช่
Yep.
uh, in Thailand?
Yep.
อืม
You have. How long will you stay?
Yeah, I will. I will stay like uh, forty more days and I may stay mo much more longer.
โอเค
So I will see it. Yeah.
เขาจะอยู่ต่ออีกเนาะ
โอ้เขาทำร้านอาหารเหรอ
อยากอยู่ต่ออีก
ไม่ใช่จะอยู่ต่อทำการกุศลต่อไง
ไม่เขา
อ๋อ
ช่วยเหลือชาวบ้านต่อ
อาจจะอยากอยู่ต่ออย่างอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันช่วงหน้า อยากรู้ว่าเขาจะอยู่ต่อทำไมนะ
อ่า
มีแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออมีแฟนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
คาวาอิคาวาอิคาวาอิ
เอ้ยเอ้ยไปหยิกเขาสงสารเขา เออผิด
นี่แขกรับเชิญของเราที่ใจบุญมากนะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นโทโมกิเดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย
ค่ะ
ปรากฏว่าอยู่ต่อเลย เปิดหมวกนะฮะ ที่จตุจักรเสาร์อาทิตย์แล้วก็นี่คุณผู้ชม เอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปบริจาคให้กับโรงเรียน
ใช่
ให้กับมูลนิธิต่างๆ
มูลนิธิ
คือ
ใช่ให้กับ
ค่ะ
ใจบุญจริง ๆ เลยนะฮะ
เด็กกำพร้าด้วยอะไรด้วย
คุณสามารถเข้าไปติดตามโทโมกิได้นะครับใน Facebook โทโมกิ Tomato Instagram at tomoki underscore tomato
ค่ะ
แล้วก็ YouTube โทโมกิ and World. That's your YouTube name, right?
Yep.
Tomoki and World.
อ๋อ
Now, we've got a proposition for you. What if we invite you next time to come onto the show,
Mm-hmm.
play for one whole hour, right? And people, viewers at home, donate to the show, and then we help you donate to schools, orphanages, and other institutions. Would that be okay with you?
That'll be
โอ้
Is that is that a deal?
great.
Is
That'll be
เดี๋ยว
that a deal?
great.
อ๋อ
โอเคเออแปลเลยแปลด้วยยาวมากเมื่อกี้
All right. แปะเราบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะเชิญเข้ามาร่วมรายการ
ค่ะ
ให้เล่นเนี่ยแหละในรายการ
ทั้งชั่วโมงของเรา
และเราเปิดบัญชีโดยเฉพาะ
ค่ะ
อ๋อ
และเราบอกก่อนว่าจะบริจาคให้กับที่ไหน แล้วคุณผู้ชมทางบ้าน ก็มีส่วนในการบริจาคแค่ชั่วโมงเดียว
อ่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะเอาเงินนั้นเนี่ยไปร่วมบริจาคด้วยเลย
ใช่
ดีไหมดีไหม
ดีไหมดีดี
ดีครับ
โอเค it's a deal
ดี
Deal.
เอ
เออน่าดู happy
อ
น่ารักน่ารัก
มากเลย นะครับ
เออดี
เออ
ขอบคุณที่
ดี
ดีค่ะ
เปิดมาดูเช้าวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่แปดโมงไปแล้วล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
กด
โอ๊ย
กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ ไม่น่ากด
กด